ขอน้อมน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวัสดีพระภิกษุสามเณรทุกๆรูป และเจริญพรญาติโยมทุกๆท่าน การฝึกสมาธินี้สำคัญอย่างไร การฝึกสมาธิ มีความสำคัญมากทีเดียว เพราะเราเห็นได้ว่าคนทุกวันนี้ มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพทางจิตกันมาก ในยุคที่ สังคมโลกเจริญทางด้านวัตถุ คนยิ่งจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตกันจำนวนมากทีเดียว เพราะจิตขาดซึ่งสมาธินั่นเอง ถ้าจิตมีสมาธิ ก็จะแก้ไข สุขภาพทางจิตได้ดีมาก เพราะการที่ขาดซึ่งสมาธินี้ จิตก็วุ่นวาย จิตก็สับสน คิดไปอารมณ์ถึงอดีต คิดถึงคนที่จากกันไปแล้วก็มีความเสียอกเสียใจ ไม่มีสติ สมาธิไม่ตั้งมั่นในที่สุด ก็มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตตามมา แต่คนที่เคยฝึกสมาธิเอาไว้ ก็จะช่วยแก้ไขจิตใจให้เป็นปกติได้โดยไม่ยาก ซึ่ง สภาพจิต ที่เสียไปแล้ว ถ้าไม่มีสติไม่มีสมาธิหรือไม่มีปัญญากลับมานั้น ก็อาจจะเสียสติไปทั้งชีวิตก็ได้ อาจจะเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ สุขภาพจิตใจไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นสังคมในปัจจุบัน ยิ่งเป็นสังคมที่ขาดสมาธิต้องทำสมาธิให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนนี้ส่วนมากพวกเราก็ตั้งใจการฝึก สมาธิเพราะรู้แล้วว่าประโยชน์ของสมาธินั้น มีด้วยกันมากมายหลายประการ ทั้งสำคัญสำหรับนักเรียนที่เรียนหนังสือ ก็ต้องมีสมาธิที่ตั้งมั่นในการเรียน ในการทำกิจการงาน หรือแม้แต่ยิ่งการปฏิบัติแล้ว เพื่อให้เข้าใจธรรมะต้องยิ่งอาศัย สมาธิที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก และสมาธินี้ก็จะแบ่งกันเป็น ข้อใหญ่ๆได้ถึงสองประเภทหนึ่งก็คือ สมาธิที่ไม่ถูกต้องกับสมาธิที่ถูกต้อง สมาธิที่ไม่ถูกต้องนั้นน่ะ ก็เป็นสมาธิที่ฝ่ายที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเองและผู้อื่น เช่นขโมย จะไปขโมยของจะไปปล้นเอาทรัพย์สินสิ่งของ เช่นทองเป็นต้นนะ ก็มีสมาธิเหมือนกันแต่เป็นสมาธิที่ไม่ถูกต้อง เป็นสมาธิที่เบียดเบียนตนเองและคนอื่น ส่วนสมาธิที่ถูกต้องเป็นสัมมาสมาธินั่น เป็นสมาธิที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ในการเรียนในการทำกิจการงาน ในการปฏิบัติภาวนา ทุกอย่างเลย ต้องอาศัยซึ่งสัมมาสมาธิทั้งนั้น เพราะฉะนั้นสมาธิจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ แม้แต่ว่าพระแม่วิสาขามหาอุบาสิกา ท่านมีคุณธรรม เป็นถึงพระโสดาบันบุคคล แต่พระโสดาบันบุคคลของพระแม่วิสาขาไม่ใช่เป็น พระโสดาบันธรรมดา เป็นผู้ที่เห็นธรรมะ ตั้งแต่อายุเพียงเจ็ดขวบ สามารถจัดการงาน ต้อนรับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสาวกถึงห้าร้อยพระองค์ ที่พ่อแม่ของท่านนิมนต์มาในการทำบุญบ้าน พระแม่วิสาขาอายุเพียงเจ็ดขวบสามารถดำเนินการ จัดการงานได้อย่างเรียบร้อย ไม่มีเด็กอายุประมาณเจ็ดขวบนี่ที่ไหนที่จะทำได้ บารมีท่านมากมายซะเหลือเกิน แต่ว่า ท่านก็ยังมีความทุกข์จากความพลัดพรากจากกันไป ของหลานน้อยๆของท่าน ซึ่งท่านได้ฝากฝังเอาไว้ ในการดูแล ในการทำบุญ เมื่อมีกิจการงานนิมนต์พระมาแล้วหลานคนนี้จะมีความสามารถในการต้อนรับในการจัดกิจการงานได้อย่างดีเยี่ยม เหมือนกับว่าท่านได้พยายามสร้างทายาทของท่านเอาไว้ ในการ ปลุกนิสัยปลุกศรัทธาให้กับหลานของท่านและความสามารถให้หลานท่านพัฒนาเพื่อที่จะ เป็นตัวแทนของท่านในการทำบุญเพราะท่านมีกิจการงานมากมาย ในบ้านเมืองที่ไหนก็จะต้องนิมนต์ท่าน เพราะท่านเป็นหัวหน้าในการทำบุญผู้มีศรัทธาอย่างมากในเมืองนั้น บ้านไหนที่มีกิจการงานบุญอะไรขึ้นมาก็ต้องนิมนต์เชิญท่านไปในงานนั้น เมื่อหลานเสียชีวิตไปท่านก็จึงเศร้าโศกเสียใจ เพราะเหมือนกับว่าขาดแขนขวาไปแล้ว พระนางก็ร้องไห้ไม่หยุดไม่สามารถที่จะมี สมาธิได้เลย สติที่เคยฝึกไว้ตอนนี้สตินั้นก็หายไปแล้ว พระนางเห็นว่าจะไม่ไหว สติพระนางก็มีคือเห็นว่าจิตใจของเรานี้ไม่ปกติแล้ว จึงต้องไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสถามนางวิสาขา พระแม่วิสาขาก็เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่ว่าหลานสุดที่รักนั้น มีความฉลาดในการต้อนรับพระภิกษุสงฆ์ ได้เสียชีวิตไป เพราะหลานสุดที่รักของนางนั้นผู้ซึ่งมีความเก่งมีความสามารถ ในการจัดการงานในการทำบุญนั้นได้เสียชีวิตไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงให้ธรรมะเตือนสติว่า ถ้าเกิดว่า เธอมีของที่เรารักมีสิ่งที่เรารักสักร้อยอย่างเธอจะต้องเสียใจ ไปถึงร้อยอย่างเหมือนกัน พระแม่วิสาขาจึงได้สติขึ้นมาว่าอันนี้เป็นธรรมดา เมื่อมีสิ่งที่รักแล้วก็จะต้องมีความพลัดพรากจากกันไปนางจึงได้สติได้เร็วขึ้น นี่ขนาดพระนางนี่ก็มาเป็น เป็นถึง พระโสดาบันผู้เห็นธรรม ก็ยังมีความทุกข์ ถ้าย้อนกลับไปว่าสิบปีก่อนนั้นพระแม่วิสาขาไม่มีความทุกข์ เพราะฉะนั้นความทุกข์นี้มันอยู่ที่เบื้องหน้าที่รออยู่ถ้าเราไม่ฝึก สติของเราให้ดีไม่ฝึกสมาธิให้ตั้งมั่น เมื่อเราเจอกับปัญหาขึ้นมาแล้ว เราจะไม่มีสติปัญญาที่จะแก้ไข ให้อุบายวิธีที่เราต้องพยายามฝึกสมาธิกันให้ดี จะเป็นลมหายใจเข้าออกก็ตามนะการภาวนาพุทโธ หรือเราจะพิจารณาสรรพสิ่งเป็นความว่างก็ขอให้ทำมากๆเจริญให้มากๆทีเดียว เราก็ต้องสร้างภูมิคุ้มกันกับจิตใจของเราไว้ก่อนที่เราจะมีปัญหาอะไรที่เข้ามา สู่ใจของเรา เหมือนกับเราจะต้องมี กำลัง กองทุนในการทำธุรกิจ เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาอย่างสังคมปัจจุบันนี้ เมื่อมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนโรคระบาดเบียดเบียนผู้ที่ไม่มีกำลังกองทุนที่ตั้งเอาไว้ ไม่มีกองทุนมากก็ยิ่งลำบากมากทีเดียว เพราะอะไรเพราะว่าเศรษฐกิจธุรกิจนั้นมันถูกทำลายไปหมด ทางจิตใจเรานี้ก็เหมือนกันถ้าเราไม่ได้เตรียมเอาไว้ไม่มีตัวสติสมาธิดีๆแล้ว ไม่มีศีลเป็นพื้นฐานแล้วไม่มีทานที่เราได้ทำเป็นประจำสนับสนุน จิตสภาพจิตของเรานั้นไม่มีกำลังที่จะต่อต้านกับอารมณ์ที่เข้ามา แต่อย่างไรก็ตามถึงเราจะฝึกดีอย่างไรแต่ในบางครั้ง อารมณ์ที่เข้ามาในใจนั้นทำให้ใจของเรามันวุ่นวายฟุ้งซ่านมีความโลภมีความโกรธมีความหลงเกิดขึ้น ชนิดที่เรียกว่า เราเคยพิจารณากรรมฐานที่เราทำอยู่แล้วก็ไม่สามารถสงบได้ เราก็จะต้องมาคิดถึงเรื่องของความตาย เมื่อเราเลิกถึงความตายเห็นว่าชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอน ทุกสิ่งของชีวิตก็จะต้องพลัดพรากจากกันไปเป็นธรรมดาแม้ร่างกายของเรานี้ มันก็เปรียบเหมือนกับบ้านที่เก่าๆ ถึงกาลถึงเวลาแล้ว เราต้องจากไปเมื่อเราอยู่บ้านหลังเก่าหลังหนึ่งอายุถึงหลายร้อยปี บ้านหลังนั้นมันก็ผุมันก็พังไปในที่สุด เราเองก็อาศัยในบ้านหลังนั้นไม่ได้ มันเรือนกายนี้ก็เหมือนกันน่ะเราอาศัยอยู่นานๆเข้า มันก็ชำรุดทรุดโทรมไป ตามเหตุตามปัจจัยในที่สุดแล้วมันก็จะต้องพังทลายไปเราก็อยู่ไม่ได้ แต่ถ้าจิตใจของเราไม่สงบ ไม่ได้เตรียมตัวไว้แล้ว สติของเราจะไม่มีสมาธิไม่ตั้งมั่นปัญญาไม่เกิดจิตใจจะวุ่นวาย เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาฝึกเอาไว้คิดถึงชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอนพระพุทธเจ้าบอกตรัสว่าเมื่อเรานั้นคิดอย่างนี้แล้วก็คือความไม่ประมาทนั่นเอง เมื่อเราไม่ประมาทเราก็จะไม่ตาย คือไม่ตายทางด้านจิตใจแต่คนประมาทก็คือคนที่ตายแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ผู้ที่ไม่ประมาทพยายามพิจารณาแม้ว่าจะมีอายุอยู่เพียงอีกหนึ่งคืนแต่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนั้นน่ะ ก็สามารถจะพัฒนาจิต สู่คุณธรรมที่สูงได้ เหมือนพระอรหันตเจ้าสาวิกาพระภิกษุณีสมัยพุทธกาล ท่านเป็นผู้ที่ไม่ประมาท แม้อยู่ในโรงเรือนไฟก็บำเพ็ญภาวนาปฏิบัติ ท่านบวชเมื่อแก่แล้วจึงมีหน้าที่ที่ต้องไปดู ในการทำอาหารในการต้มน้ำ อยู่ในเรือนไฟนั่นแหละ เสร็จแล้วท่านก็พยายามปฏิบัติภาวนา ไม่ปล่อยเวลาให้ล่วงไปในสุดท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ นี่น่ายกย่องสรรเสริญมากทีเดียว เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่พัฒนาจิตอย่างนี้ขอให้พยายามทำขอให้พัฒนา จิตของเราให้สูงขึ้นไปโดยการให้ทานนี่แหละเป็นพื้นฐานเอาไว้ การเสียสละความเห็นแก่ตัวของเรา ซึ่งพวกเราก็ทำเป็นประจำทางกายทางวาจาทางใจพวกเราทุกๆท่านนี้ก็ได้ พัฒนาจิตของเราด้วยการเสียสละอยู่เสมอ พัฒนาจิตอยู่ในศีล อยู่ในสมาธิความตั้งใจมั่น และพยายามพิจารณาให้สรรพสิ่งนั้นเห็นเป็นไตรลักษณ์ เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นธรรมดาสิ่งนั้นมันย่อมดับไปเป็นธรรมดาก็ย่อมจะ มีกำลังใจที่จะรู้แจ้งเห็นสัจธรรมความเป็นจริง ยังสรุปแล้วผลดีของสมาธินี้มีมากมายทั้งในการดำเนินชีวิต ตั้งแต่วัยเด็กในการศึกษาเราเรียนตั้งแต่ในวัยกลางก็คือการ พัฒนาการทำกิจการงานและก็มีสติปัญญาในการพัฒนาการงานนั้นให้ดีขึ้นไป ในด้านอารมณ์ของจิตใจซึ่งเราปกติถ้าเราไม่เคยฝึกแล้ว เราก็จะทำอะไรไปตามอารมณ์ทั้งนั้น ก็จะเกิดความวุ่นวายไม่สงบอาจจะสงบได้บ้างก็ตอนที่เรานอนหลับเท่านั้นเองตอนนั้นเราก็วุ่นวายโดยเราไม่รู้ตัว เมื่อเราหันกลับมานั่งสมาธิในบางคนก็จะเห็นได้ว่าจิตใจมันร้อนมากข้างในนั้น โดยเราไม่เคยนั่งนิ่งๆดูจิตมาก่อนเลย เมื่อเห็นอย่างนั้นแล้วก็อาจจะเห็นโทษแล้วของความวุ่นวายในใจเห็นประโยชน์ของการฝึกสมาธิ ก็พยายาม ฝึกสมาธิของเราให้ดีควบคุมกายวาจาให้อยู่ในศีล ควบคุมจิตของเราให้มีสมาธิและในที่สุดแล้ว เราจะพัฒนาสู่ปัญญาตามระดับจนกว่าจะได้ เห็นธรรมะ ขอทุกท่านจงมีความสุขความเจริญเจริญพร